สนับสนุนโดย Private Car Rent รถเช่าไม่ต้องใช้บัตรเครดิต จองง่าย สะดวกรวดเร็ว ตรงเวลา เมื่อปลายปี 2022 ที่ผ่านมา ทางค่ายโตโยต้าในประเทศญี่ปุ่น ได้มีการเปิดตัวรถยนต์แนวอเนกประสงค์ SUV ในคลาสเริ่มต้นรุ่นใหม่ อย่าง New Toyota Yaris Cross เวอร์ชัน Minor Change และตัวรถก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก และตัวรถรุ่นนี้ก็ถือว่ามีกระแสเรียกร้องจากลูกค้าชาวไทยเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว อยากให้เข้ามาทำตลาดในบ้านเราด้วย และส่วนประเทศไทยเอง ทางโตโยต้าก็ได้เปิดตัว Toyota Yaris รุ่นปัจจุบัน โดยเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในประเทศไทย เมื่อวันที่ 9 สิงหาคม ปี 2022 ที่ผ่านมา ในฐานะรุ่นเปลี่ยนโฉม Full Model Change ของรถยนต์ Eco Car และ B Segment โดยตัวรถถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐาน DNGA Platform ซึ่งเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่ถูกพัฒนาขึ้นให้มีความยืดหยุ่น เพื่อนำไปปรับใช้กับรถยนต์ subcompact ประเภทอื่นๆ อาทิเช่น Crossover SUV ได้ด้วย และล่าสุดได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวว่าภายในช่วงไตรมาสที่ 3 ถึงต้นไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 นี้ ทาง Toyota Motor ประเทศไทย เตรียมจะเปิดตัว B-Segment Crossover SUV รุ่นใหม่แบบ World Premiere โดยสร้างบนพื้นฐานโครงสร้างวิศวกรรม DNGA ร่วมกับ Toyota Yaris ATIV ภายใต้รหัสโครงการ D03B และคาดว่าจะมาพร้อมกับขุมพลังการขับเคลื่อนที่มีให้เลือกถึง 2 รูปแบบ ได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์วขนาด 1.5 ลิตร แบบไร้ระบบอัดอากาศ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผัน CVT พร้อมระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และอีกหนึ่งรุ่นคือเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ DOHC 16 วาล์วขนาด 1.5 ลิตร ไฮบริด e-Smart ไร้ระบบอัดอากาศ โดยจะทำหน้าที่สร้างกระแสไฟให้กับชุดมอเตอร์ขับเคลื่อน โดยมีหน้าที่หลักคือการทำงานคล้ายกับขุมพลัง e-Power ของนิสสันนั่นเอง ในส่วนของช่วงล่างของระบบกันสะเทือนด้านหน้าจะยังคงเป็นแบบอิสระ MacPherson Strut ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบกึ่งอิสระ Torsion Beam โดยคาดว่าจะมีการใช้ชิ้นส่วนบางอย่างร่วมกับ Yaris ATIV แต่จะปรับให้มีความเหมาะสมกับรูปแบบการขับขี่ และการใช้งานตามสไตล์ Crossover มากยิ่งขึ้น ในส่วนของระบบความปลอดภัย คาดว่าจะถูกติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense มาให้อย่างแน่นอน เช่น ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมดึงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบป้องกันการเหยียบคันเร่งแบบผิดวิธี ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเป็นต้น และสำหรับกำหนดการเปิดตัว B-Segment Crossover SUV รุ่นใหม่นี้ จะเกิดขึ้นในช่วงปลายไตรมาสที่ 3 จนถึงต้นไตรมาสที่ 4 ของปี 2023 นี้ แต่สำหรับชื่อที่จะใช้ในการทำตลาดในประเทศไทย รวมถึงต่างประเทศ ยังไม่ได้ระบุออกมาอย่างชัดเจนในขณะนี้ ว่าจะเป็น Yaris Crossover หรือจะใช้ชื่ออื่นในการทำตลาด สำหรับราคาค่าตัวของรถรุ่นนี้ในประเทศญี่ปุ่นนั้น ได้เปิดราคาจำหน่ายเมื่อคิดเป็นเงินไทยอยู่ระหว่าง 691,000 บาท ถึง 753,000 บาท ส่วนประเทศไทยนั้น ต้องมารอลุ้นว่าทางโตโยต้าประเทศไทยจะเปิดราคาจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ครับ ซึ่งหากมีข้อมูลเพิ่มเติมทาง Auto Car News จะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบโดยเร็วที่สุดครับ สุดท้ายขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อคุณจะไม่พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ทั้งในและต่างประเทศ อัปเดตที่นี่ก่อนใครกับ Auto Car News ขอบคุณครับ